กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Mu Classic กัน ก็จุติ3มันเปิดแล้วเพราะว่าจุติ2เวล400มันตันแล้วตันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วก็บอสเพิ่งตายมันก็เริ่มนี่เลยจุติครั้งที่3เริ่มมันน่าจะให้แค่รับ quest รับอะไรก่อนมันน่าจะยังไม่เปลี่ยนหรอก นี่ไงเหมือนเดิม บอสเหนือชั้น ฆ่านักรบทำลาย ปราสาทโลหิต1ปราสาทโลหิตผมลงไปแล้วมันใช้อยู่60จุติลงไปแล้วเพิ่งลงไปเองไม่เป็นไรหรอกซื้อสิทธิ์ได้ เห็นมันมีปราสาทโลหิตอีก13นาที ฆ่าบอสเหนือชั้น เพิ่งตีไปตวงแล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อบอสแดนลับ ถ้างั้นเดี๋ยวลงบอสแดนลับอีก30วิแล้วก็เดี๋ยวไป บอสเหนือชั้นแล้วก็ปราสาทโลหิตแล้วก็เดี๋ยวรอจัตุรัสปีศาจ ไม่น่าถึงจัตุรัสปีศาจหรอกเพราะมันใช้แค่60เพราะ60มันก็ได้กล่องอันนี้แหละมันก็เปิด ไม่น่าจะไม่มีอะไรมากนะจ๊ะน่าจะคล้ายๆเดิม กลายเป็นคลาสเดี๋ยวรอ บอสเกิดก่อน รอบอสเกิดก่อนนะ แต่ปราสาทโลหิตนี่ลงนาน ต้องลง ทีหลัง เดี๋ยวต้องไปดูบอสหน่อยชั้นว่ามีตัวไหนใกล้ตายหรือเปล่าหรือใกล้เกิด11บอสตายแล้วไปบอสเหนือชั้นต่อ ดีนะปราสาทโลหิตมันขึ้นมาพอดีไม่งั้นรออีกยาวเลย นี่พอมันได้ปุ๊บมันก็จะครบ1อันไปบอสเหนือชั้น1อ๋อนี่มีให้รอค่าอยู่พอดีเลย ตีแค่ตัวเดียว ขอตี1ตัวนะ โอเค ใกล้เปลี่ยนคลาสแล้วทบรวมยังไม่ตันเลย เหลืออะไรมั่ง เหลือกางเกงรองเท้าเสื้อ มีขายบอกออกมานี่กางเกง กางเกงรองเท้าวันนี้ไม่ได้ นี่ก็กางเกง ซื้อเก็บไว้ หมดแล้ว5ตายยังอ่ะเหลืออีก10เปอร์ โอเค ล่วงไปหนึ่ง <coughs> อันนี้ก็ล่อหน้าล่อตาล่อใจหน้าตีมาก รับอีกหนึ่ง ปราสาทโลหิตอีกหนึ่ง ปราสาทโลหิตนี่เดี๋ยวต้องซื้อสิทธิ์เพิ่มหนึ่งครั้ง เท่าเดียวพอ นี่ เรามีตั๋วอยู่ เมื่อเช้าลืม ผมลืมจริงๆว่า เวลมันตันแล้ว ไม่งั้นจะได้ลง โอเค ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ปราสาทโลหิตลงไม่จบด้วย กดออกแม่มเลย ครบ60 เปิด ได้เพชรได้อะไรมา ได้หนังสือมา หนังสือเป็นคล้ายเหมือนเดิม เมื่อผนึกสิ้นสุดคุณสามารถ นะครับจุติ อ๋อ เหมือนเดิม รอ แต่บอสมันตายแล้ว แต่ต้องน่าจะให้มันครบชั่วโมงของมัน เหมือนอย่างที่มันเคยเป็นเหมือนตอนจุติ2 ไม่มีอะไรบ้างอะทั้งนั้นอะ พอจุติเสร็จก็ซื้อวงซื้อแหวนอะไรก็ตามนั้นนะครับ โอเคนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ